นี่ผมตอนนี้ก็ใกล้ถึงร้านไอแฮปแล้ว แล้วไอแฮปจะอยู่ตรง สี่แยกสามเหลี่ยมนะครับ ตรงซ้ายมือติดกับอะไรวะ ผมก็ลืมเหมือนกันเดี๋ยวไปดูครับตรงถนน
อันนี้ก็เป็นจากเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ นี่ อันนี้เป็นประตูเมือง แล้วก็มาตรงนี้เลย ขับมา ไม่ต้องลงอุโมงค์นะครับผม ให้ชิดซ้ายไว้นะ ไม่ต้องลงอุโมงค์นะ ถ้าใครที่มาจะมาซื้ออยู่ขอนแก่นนะครับผม แป๊บหนึ่ง โอเค ตรงมาเรื่อยๆเลยครับ มันจะมีทางลงอุโมงค์แต่ว่าเราไม่ต้องลงนะครับ เราไปด้านนี้นะนี่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตรงไปยาวเลยจนกว่าจะถึงสี่แยกนะ พอถึงสี่แยกปุ๊บ เอาไหมนี่ ร้านไอแฮปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ได้อัปเดตนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู โอเคนะครับผม ก็อยู่ตรงนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็ จะตรงมานี่เลยก็ได้ครับผม จะได้ไม่ต้องกลับรถมาตรงนี้นะครับ นี่ มาตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้านี่เลยครับผม นี่ร้านไอแฮปจะอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่เลยนะครับผม ตรงที่เป็นป้ายเคอรี่เนี่ยนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยครับผม นี่ โอเคสำหรับใครที่อยากมาก็ง่ายๆเลยเดินทางสะดวกอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ ไม่ไกล นะครับ อยู่ในเมือง ใครที่อยากมาซื้อก็ครับผมนี่ครับร้านไอแฮปจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค
ตัวนี้เลย
โอเคนะครับผมก็หลังจากที่ ไปซื้อเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็ยังไม่ได้มารีวิวสเปคให้ดูเลยนะครับ ก็ตัวนี้ อยู่งบอยู่ที่แค่ตัวเครื่อง 29,990 นะครับ แล้วก็รวมจอด้วยจอตัวนี้เป็นจอIPS นะครับผมของต้าหัว 180 เฮิร์ตซ์นะ อยู่ที่ 3,300 หรือเปล่าจำไม่ได้ครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลยว่า มีอะไรบ้างนะครับ แล้วเข้าไปดูใน CPU Z นะครับ นี่ นี่ครับผมเป็น CPU เป็น AMD Ryzen 5 นะครับผม 7500F นะครับ6 core 12 thread แล้วก็ตัวเมนบอร์ดของ ASUS Prime A620 ครับผม แล้วก็ Memory DDR5 32 GB โอเค อันนี้เป็นการ์ดจอครับผม AMD RX 9060 XT นะ 16 GB ครับผม ตัวนี้ผมชอบอยู่ด้วยก็เลยจัดมานะครับ นี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับผม โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เล่นเกมให้ดูนะ ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผม มีโอกาสไลฟ์สดให้ดูนะ เพราะตอนนี้ได้คอมแล้ว หลังจากที่เล่นโทรศัพท์มา นานแสนนานนะครับ โทรศัพท์ก็แหลกด้วย ใครที่อยากสนับสนุนผมก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะครับ โอเคไหม ไปเจอกันครับผมทุกคน